เวียดนามตาสว่าง ไทยกวาดทองนำหน้าอาเซียนเขมรช็อกนะครับ แพ้รวดหลังตัวโอนสัญชาติเนี่ยหายหมดเลยนะครับใน Asiangames 2022 คอมเมนต์ตัดพ้อครับทำไมถึงเป็นแบบนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เรื่องราวในวันนี้นะครับมาอัปเดตข่าวกีฬา Asiangames พร้อมคอมเมนต์แฟนเวียดนาม กัมพูชาบางส่วนนะครับมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ มาที่เรื่องราวที่ 1 ก่อนเลยครับ เวียดนามตัดพ้อครับหลังรู้ว่าทีมชาติไทยเนี่ยได้เหรียญทอง Asiangames นำหน้าชาติอาเซียนอื่นๆนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยถึงกับออกมาตัดพ้อนะครับว่าทำไมในรายการซีเกมเนี่ยพวกเขาได้เหรียญทองเป็นกอบเป็นกำนะครับแต่เมื่อมา Asiangames เนี่ยรายการระดับเอเชียแล้วเนี่ยแทบจะไม่ได้เหรียญทองเลยนะครับ เรามาลองฟังคอมเมนต์ชาวเวียดนามกันดูครับว่าพวกเขาเนี่ยมีความเห็นว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ อ่านคอมเมนต์แล้วแนวคิดของคนทั่วไปในเวียดนามเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์เหมือนอยากจะไล่นักกีฬาไล่ผู้นำให้ตายเถอะประเทศนี้สาปแช่งต่อไปกันนะถึงแม้จะทำดีแค่ไหนก็ตามก็โดนด่าอยู่ดีก็ชาวเวียดนามท่านนี้ครับก็มาต่อว่าแฟนกีฬาเวียดนามท่านอื่นๆนะครับที่มาด่าผู้นำของเวียดนามหรือว่ามาด่าทัพนักกีฬาเวียดนามนะครับ ซึ่งชาวเวียดนามท่านต่อมาครับมากล่าวว่ากลับสู่ซีเกมและเข้าร่วมอย่างภาคภูมิใจอีกครั้งนะสุดท้ายแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่ากีฬาบ้านเราเนี่ยเป็นไปในทิศทางไหนคว้ามาได้หลายร้อยเหรียญทองติด top 1 top 2ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สื่อต่างๆก็ออกข่าวมากมายแล้วพอเราไปที่ระดับเอเชียแล้วเนี่ย ก็แสดงศักยภาพที่แท้จริงออกมาเราต้องมุ่งไปสู่เป้าหมายที่สูงขึ้นแต่หากเรายังซบเซาอยู่อย่างนี้เราก็จะพัฒนาต่อไปไม่ได้เลยนะ ซึ่งชาวเวียดนามท่านต่อมาครับมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่าเก่งที่สุดในหมู่บ้านอาเซียน แล้วก็ท่านนี้ครับมากล่าวว่าไทยจะกลับมาติด top ถ้าจำไม่ผิดนะในซีเกมของประเทศไทยเนี่ยจะชอบจัดแข่งขันกีฬาโอลิมปิกมากกว่ากีฬาอื่น มาต่อที่คอมเมนต์ต่อไปครับซึ่งชาวเวียดนามท่านนี้ครับมากล่าวว่าในเอเชียหรือโอลิมปิกเผยให้เห็นสถานการณ์ปัจจุบันของกีฬาเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปครับเวียดนามเป็นทีมที่ดีที่สุดในซีเกมแต่แพ้ไทยอินโดและมาเลในเอเชียซึ่งขัดแย้งกันมาก ซึ่งชาวเวียดนามท่านต่อมาครับมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่าแกร่งในเวียดนามแต่เมื่อเราไป Asiangames พบกับจีนญี่ปุ่นและเกาหลีใต้พวกเขาแกร่งเกินไปส่วนไทยกับอินโดก็มีบางรายการที่เป็นระดับโลกอยู่แล้ว ต่อไปครับโชคดีที่เวียดนามติดอันดับเหนือบรูไน ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเนี่ยยังหาเงินซื้อไม่ได้เลยแล้วจะหาเงินที่ไหนมาลงทุนกับนักกีฬาเวียดนามล่ะ โดยท่านต่อมาครับมากล่าวว่า เวียดนามเล่นเฉพาะในซีเกมระดับอาเซียนไกลเกินกว่าจะไปเอเชียหรือว่าโอลิมปิก ต่อไปครับอันดับ1อาเซียนแต่ไประดับเอเชียกลับทำได้แย่ผู้นำกระทรวงน่าอับอายเราก็อับอายด้วย โดยชาวเวียดนามท่านนี้ครับมากล่าวว่าฉันรู้สึกเสียใจกับนักกีฬาเวียดนามมากที่ซีเกมใช้ความพยายามทั้งหมดในการคว้าเหรียญทองให้กับประเทศของเรา แต่ล้มเหลวในการคว้าเหรียญทองที่ Asiangames เพราะได้พบกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเกินไปสำหรับภูมิภาคของเราและถูกสาปแช่งล้อเลียนดูถูกในขณะเดียวกันเหรียญรางวัลในซีเกมนั้นอาจเป็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาในบางครั้ง โดยท่านต่อมาครับมากล่าวว่าหลังจากผ่านไปหลายปีกีฬาเวียดนามอ่อนแอมากจนไม่มีผู้ใดมีประสิทธิภาพโดดเด่นที่จะมาแย่งชิงเหรียญทองได้ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวต่อไปว่าฉันรู้ว่าเรากำลังพยายามนำเวียดนามเนี่ยไปสู่อีกระดับแต่เมื่อพิจารณาถึงความสำเร็จในปัจจุบันโปรดอนุญาตให้ฉันวิพากษ์วิจารณ์ผู้นำของเราเถอะ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าประเทศที่มีประชากร100ล้านคนแต่การพัฒนาอุตสาหกรรมกีฬาของประเทศเนี่ยไม่สมกับความสามารถต้องโทษผู้นำในการวางแผนไม่ดีกระจายการลงทุนเพื่อได้ผลสำเร็จในท้องถิ่นแต่มองข้ามเอเชียหรือโอลิมปิกมองอินโดและไทยสิเศร้าแทนสำหรับเวียดนามจริงๆประเทศที่รักกีฬา อยากทัดเทียมกับเพื่อนชาติอื่นในโลกบ้าง โดยชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า ฟอร์มแย่จริงๆมีนักกีฬาเพียงไม่กี่คนที่มีความสามารถและผลงานของตนเองในระดับที่ดี ต่อไปครับ เก่งที่สุดในอาเซียนแต่ไปเอเชียตามหลังเพื่อนไทยและอินโดเสมอ ซึ่งท่านต่อมาก็มากล่าวว่าจีนนำหน้าเหรียญรางวัลเสมอแม้จะไม่ได้เป็นเจ้าภาพก็ตาม คอมเมนต์ต่อไปครับ อยู่ระดับเดียวกับบรูไนไปแล้วยินดีด้วยกับเวียดนามคอมเมนต์นี้มาประชดนะครับ ซึ่งท่านออกมาครับมากล่าวว่าเมื่อออกไปจากอาเซียนเผชิญหน้าระดับเอเชียฝีมือช่างแตกต่างกับเขาจริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับความสำเร็จดังกล่าวที่เป็นแบบนี้ไม่น่าแปลกใจนัก ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าฉันทำได้เพียงหัวเราะเยาะระดับอุตสาหกรรมกีฬาเวียดนาม ต่อไปครับเราแย่กว่าประเทศไทยเยอะ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าช่วงนี้ไทยยังเหนือกว่าเวียดนามมาก คอมเมนต์ต่อไปครับ ดูเหมือนว่าในปีนี้จะมีทีมอายุน้อยนะสำหรับทัพนักกีฬาเวียดนามนะ ต่อไปครับกีฬาไทยและอินโดถือว่าดีเกินคาดต้องยอมรับพวกเขาจริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับเราต่ำตมมาก คอมเมนต์ต่อไปครับใช่เรามีเหรียญรางวัลมากมายในซีเกมการไปเอเชียแตกต่างไปจากเดิมอย่างแท้จริง ต่อไปครับเวียดนามซีเกมขึ้นอันดับหนึ่งแต่ในเอเชียแพ้อินโดนีเซียและไทยซีเกมเป็นการหลอกลวงชาวเวียดนามว่าพวกเราคืออันดับหนึ่งด้านกีฬาในภูมิภาคอาเซียน คอมเมนต์ต่อไปครับเรากลับมาเก็บเหรียญทองในเวียดนามกันเถอะ คอมเมนต์ต่อไปครับประเทศไทยทำผลงานดีที่สุดนอกหมู่บ้านอาเซียน ต่อไปครับเวียดนามเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์นี้ ไม่มีโฆษณาใดๆในประเทศเวียดนามว่าเรากำลังแข่งกันอยู่ ต่อไปครับมันแย่ลงอย่างต่อเนื่องสำหรับทีมเวียดนามของเรา ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าดูเลวร้ายกว่าบรูไนอีก คอมเมนต์ต่อไปครับเมื่อออกไปนอกอาเซียนเราก็รู้ระดับตนเองทันที ต่อไปครับ เวียดนามกำลังยืนอยู่ข้างบรูไน ต่อไปครับ มันเศร้าที่เราทำผลงานได้แย่ขนาดนี้ ในขณะที่ท่านต่อมาครับก็กล่าวว่าเวียดนามยากจนเกินไปทำได้แค่ในหมู่บ้านอาเซียน นี่คือความหยิ่งยโสของเวียดนามบางคนที่คิดว่าเราคืออันดับหนึ่งของอาเซียน ต่อไปครับ เอเชียคืออีกระดับมันเกินกว่าที่เราคาดไว้ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าทำไมเราถึงเป็นแชมป์ในซีเกมได้เหรียญรางวัลมากมาย ต่อไปครับ เรากำลังโดนบรูไนแซงอีกไม่นาน ครับเนี่ยเป็นความเห็นชาวเวียดนามต่อเรื่องราวดังกล่าวนะครับ มาต่อที่เรื่องราวต่อมาเลยนะครับวอลเลย์บอลชายเขมรเซ็งนะครับโอนสัญชาตินักกีฬามา 3 คนนะครับ แต่สุดท้ายโดนห้ามลงเล่นนะ ก็ทีมชาติกัมพูชาตกเป็นประเด็นเรื่องโอนสัญชาติกับนักกีฬาอีกแล้วนะครับ เมื่อล่าสุดเนี่ยทัพลูกยางหนุ่มจัดตัวท็อปจากคิวบามา 3 คนนะครับ แต่สุดท้ายฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยไม่อนุญาตให้ลงแข่งขันใน Asiangames 2022 ครั้งนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลกัมพูชาเนี่ยได้โอนสัญชาตินักกีฬาจากประเทศคิวบาเนี่ยมาร่วมทัพเพื่อลุย Asiangames ครั้งนี้ถึง 3 รายเลยนะครับ ได้แก่เลสเตอร์ อาร์มันโด ซานเชส คาเบรา มือเซตวัย 35 ปี ราเชล เอเรรา หัวเสาวัย 25 ปี และเฮนรี่ เพลาโย เบอร์นัลบอลเร็ววัย 22 ปีนะครับ เพื่อลุ้นผลงานแจ่มบนแดนมังกรนะครับ แต่สุดท้ายนะครับการโอนสัญชาติครั้งนี้ถือว่าเปล่าประโยชน์นะครับ เนื่องจากทั้ง 3 คนเนี่ยไม่สามารถลงสนามได้เนื่องจากผิดกฎของสภาโอลิมปิกแห่งเอเชีย หรือว่า OAC ที่ผู้เล่นโอนสัญชาติต้องอาศัยอยู่ในดินแดนของประเทศดังกล่าวเนี่ยอย่างน้อย 3 ปี ส่งผลให้กัมพูชาต้องใช้ผู้เล่นท้องถิ่นทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทำให้แพ้รวด 2 นัดในกลุ่ม C คือแพ้อินเดีย 0-3 เซต 14-25 13-25 และ 19-25 แล้วก็แพ้เกาหลีใต้ 0-3 เซต 23-25 13-25 และ 15-25 นะครับ ตกรอบแบ่งกลุ่มไป แล้วก็จบอันดับสุดท้ายในเอเชียนเกมครั้งนี้ไปนะครับ ทั้งนี้ในซีเกม 2023 นะครับ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพนะครับ ทางกัมพูชาเองก็ได้มีการโอนสัญชาตินักกีฬาจำนวนมากมายนะครับจากทั่วโลกจนทำเหรียญรางวัลได้ในหลายชนิดกีฬาเลยนะครับ แต่ใน Asiangames ที่เป็นรายการระดับทวีปเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เงื่อนไขเดียวกับในซีเกมที่เป็นทัวร์นาเมนต์ระดับภูมิภาคนะครับทำให้การโอนสัญชาติเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้นะครับและอาจเป็นความผิดพลาดของทางกัมพูชาเองที่ไม่แม่นกฎในเรื่องนี้ด้วยนะครับ มาต่อที่ข่าวต่อไปครับ เดือดเลยงานนี้นะครับ แฟนเขมรตัดพ้อบาสกัมพูชาโดนไทยอัดยับ Asiangames นะครับก็สืบเนื่องจากการที่ตัวโอนสัญชาติของกัมพูชาเนี่ยไม่ได้ลงแข่งในรายการนี้นะครับกัมพูชาเนี่ยประเดิมสนามด้วยความผิดหวังนะครับหลังเป็นฝ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทย แบบขาดลอยเลยนะครับ 10-21 คะแนนของรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม D ซึ่งทีมบาสเกตบอลกัมพูชาประเภท 3 คนนี้นะครับกัมพูชาเคยเป็นเจ้าของเหรียญทองซีเกม 2023 ที่ประเทศของพวกเขาเนี่ยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แน่นอนนะครับว่างานนี้เนี่ยทำเอาแฟนๆชาวเขมรเนี่ยถึงกับเดือดกันเลยทีเดียวนะครับกับการแพ้ครั้งนี้นะครับหลังจากที่มองว่าที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาถูกความสำเร็จหลอกกับเหรียญทองซีเกมครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติของพวกเขานะครับอย่างชาวกัมพูชาท่านนี้เนี่ยมาแสดงความคิดเห็นว่า นักกีฬาของเราชุดแชมป์ซีเกมล่ะไปไหนหมด แล้วก็ท่านนี้มากล่าวว่าทำไมไม่จ้างผู้เล่นต่างชาติมาเล่นให้เราอีกล่ะ แล้วก็ท่านนี้มากล่าวเสริมว่าอย่าคิดที่จะโทรติดต่อพวกผิวสีอีกนะสมาคม และชาวกัมพูชาท่านนี้ครับมากล่าวว่าเกิดอะไรกับแชมป์ซีเกม ครับนี่ก็เป็นบางส่วนของคอมเมนต์ในเพจแคมโบเดีย 2023 นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาในการแข่งขันซีเกม 2023 สมาคมบาสเกตบอลกัมพูชาเนี่ยตัดสินใจเลือกที่จะใช้ผู้เล่นชาวสหรัฐโอนสัญชาติมาติดถึง 3 ราย และทำให้ได้เปรียบเหนือคู่แข่งในอาเซียนทุกชาติจนหยิบเหรียญทองไปครองได้ตามเป้านะครับก่อนที่บรรดาผู้เล่นทั้งหมดนะครับจะแยกย้ายกลับบ้านเกิดรวมทั้งมี1รายย้ายไปเล่นให้กับทีมชาติซีเรีย ครับนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดในคลิปนี้นะครับหากมีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจเนี่ยผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ